แต่ช่วงนี้ เราไปดูสุปรุตเลยดีกว่า
ดีกว่า
ค่ะ
เอออย่าได้แค่ไม่มี เอส เอ็ม เอส มาก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
อ่า
เพราะเชื่อแน่ว่า
ผัวเจ้
อืมอย่าพูดสิ
เออ เพราะว่าส่วนตัวมาก
เออนี่มีป้ายเป็นส่วนตั่ว
นี โอ้ถือป้ายไฟ
ไปยืมเข้ามาเรื่องป้ายไฟนี้ต้องเมานะจ๊ะแผ่นนี้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ทำเองนี่ห้าห้าร้อยแต่ว่าต้องไปจ้างเขาทำนะ
เออ
ห้าพัน
ห
คือมันจะมีแบบว่าที่ติดเป็นไฟติดอยู่เลย
ู
จริงเหรอ
ใช่ไหมอ๋อแล้วมีมีแบบที่ตัวสลับขึ้นมาห้าพันเจ๊ไปนั่งถามดูเนี่ยไฟไฟแต่ละตัวกว่าจะมาเรียงเรียงกันเนี่ยตัวละบาทห้าสิบ
อืมอืม
ฮ่อ
ก็เรียงไปสี่กี่อันนี้เขาทำเองเลยนะ
โอ้โห
จริงเห
อ๋อ
นี่ใจ
รอ
จริง
รักจริงๆนะคะ
จริงนะคะแล้วไม่น่าเชื่อ
แฟนคลับเนาะ
ว่าสมัยนี้มีธุรกิจนะคะพอพอคนรู้ว่าแบบมีแฟนคลับไปเชียร์ใครอย่างนี้ใช่ปะ
โอ้
รับทำป้ายไฟ
เขาเอา
จริงเหรอ
จริงเอานำบัตรไปแจกเลย
โอ้โห
ทำให้ทำให้แบบ
ตายละ
ห้าพันแล้วมีใบหนึ่งมีอันนึงแฟนคลับเล่าให้ฟังนะคะที่เป็นอันใหญ่หมดเลย
ใหญ่มาก
รุดอะ อาร์ ยู จี อะ
อืม
อืม
แผ่นละแบบตัวใหญ่ๆอะแผ่นละห้าพันเซตนั้นนะหมื่นห้า
โห ตายละแพงมาก
โอ้แล้วก็แฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากแต่แฟนคลับรุดนี่จะเป็นแบบว่ารุ่นใหญ่นิดนึง
โอ้โห
อืม
นะคะก็จะเป็นบวกพี่ป้านะอามีคนนึงเป็นอาจารย์อยู่มอเกษตร
อืม
เจ๊กำลังนั่งเมาแบบอย่างนี้อยู่เลย
อ่า
ขายกขึ้นมาพออาจารย์เดินเข้ามา
เออเรียบร้อยเลย
อาจารย์บอกอ้าวทำไมเรียบร้อยจังวันนี้ ก็อาจารย์นะคะกลัวโดนด่า เออแล้วก็นี่แฟนคลับที่ตามมาเนี่ย เมื่อคืนวานเพิ่งไปนครสวรรค์ วันนี้มาที่สตู
คือเขาตามนะแฟนคลับนะ
ฮาจักเกรงนะคะที่กันตนา
อืม
แล้วถัดไปนู่นเขาก็ไปนู่นวันนี้
อืม
จะโลตัสบางกะปิงานลูกค้าพอดีนะ
โห
เก่งอ่ะแต่เก่งมากแฟน
จ๊ะ
โอ้
คลับแบบ
จริง
แล้วเขาเอาเวลาที่ไหนไปทำงานอ่ะ
ยกย่อง
นี่ขอเมานะจ๊ะบางคน
ค่ะ
โดดงานจ้ะ
โอ้โห
โอ้
ใจรักจริง
ใจรัก
ขอแฉพี่คนหนึ่งนะจ๊ะทำงานประจำพี่ก็บอกพี่แล้วก็ตามอย่างนี้แล้วพี่งานประจำอ๋อบางวันก็แบบ
โอ้
โดดค่ะ
ไม่สบายบ้างโทรไปบอกไม่สบายโอ้แล้วพี่เนี่ยกุ้มใจมากพี่แบบไปเชียร์
ลาป่วย
คืออยากรู้ว่าครอบครัวเขารู้ไหมอ่ะ
รุ่นแล้วแบบ บางทีเขาไม่รู้นี่นี่นี่แฟนคลับป้าจัน
เออ ว้า วพระจันทร์
อายุเจ็ดสิบอ๋อ นี่แฟนคลับแบบอายุเยอะที่สุดอ๋อ
อ๋อ
แต่พี่อีกคนหนึ่งนี้มาก่อนเรื่องทำงาน
น่ารัก
โทรไปบอกวันนี้ไม่สบายอ๋อแล้วแต่แต่มีหน้าตัวเองออกกับกล้องอะไรเงี้ยอ๋อ
อืม อ๋ อ
เสร็จก็บอกโอ้ย พอเพื่อนถามมาลุกขึ้นตอนกลางคืนเออแล้วเพื่อนบอกไม่สบาย
เออ ตอนเช้าหายแล้ว เป็นเฉพาะตอนเช้าอะไรอย่างงี้
อ๋อนี่ป้าจันอายุเจ็ดสิบมา
นี
อ๋อก็เหมือนลูกหลานนะนะพูดกันไปเมาจะบอกเมาเรื่องแฟนคลับนี้ได้เยอะ
่ อุ้ย อืม แต่แฟนคลับเป็นส่วนสำคัญของศิลปินเลยนะ
จริง
จริง
แล้วก็เราก็คุยกันเองแบบที่ตามมาเนี่ยเขากลัวแบบรุดน้อยใจเพราะว่าพูดตามตรงเดอะสตาร์หกก็มาแรงกว่าอ๋อ
อืม มาแรงจริงๆ
ใช
เดอะส่ตาร์ห้าแบบนอยกันไปเยอะมาก
จริงแต่
นะคะ
เราต้องเป็นกำลังใจนะพี่ส่วนหนึ่งที่แบบหนึ่งรุดหล่อสองกลัวเขาแป๊กด้วยแหละ
เป็นกำลังใจ นะครับแป้ง
รุ่นนี่สี่สี่หรือห้า รุ่นเดียวกับ
สี
สี
สี่
่
่
ใช่ไหมอืม
สี่รุ่นกับแก้มไง
อ๋อ
ตายละเมาจนหมดเวลาอ่ะพักก่อนค่ะช่วงหน้ามาดูรุดเต็มๆนะจ๊ะแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะอยู่ที่ไหนสีฟ้าอยู่ที่ไหนนะคะทราบแล้วเปลี่ยน
ค่ะ
ตื่นค่ะ
ค่ะตอนนี้พักก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะกับรายการ
ค่ะ
ข่าวหน้าหนึ่ง
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยค่ะ
ค่ะแลคตาซอย
เล็กซอย
เอ็กตร้าสามร้อยนะคะอยากกินบ้างสีฟ้าวันนี้ยังไม่ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เอ
เลย
อ่า
อ
นะคะ
<laughs>
original classic ค่ะ
ค่ะ
รสหวานอืม
ใช่นะคะส่วนกล่องสีส้มค่ะแลคตาซอยก็สามร้อยสูตรใหม่เลยนะคะล่าสุดเลยค่ะอันนี้ค่ะ High Calcium ค่ะ
ค่ะนะคะสิบบาทสิบปีค่ะ
ค่ะเพิ่มปริมาณยังไงก็ไม่เพิ่มราคานะคะ
จริงๆมีนะคะภาพวันนั้น on air ไปแล้วทางทีวีพูลไลฟ์เดี๋ยวไปตามมาให้ดูอีกทีละกันเป็นงานลูกค้าโอ้นะคะก็ไปปลูกปากกับแฟนคลับด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้ไปดูสุภรุตดีกว่าค่ะเปิดใจหมดทุกเรื่องเลยนะคะเรื่องผลงาน
อืม ค่ะ อืม
เรื่องไปออกรายการเขาจะบอกหาจะเกรงอ่านะคะแล้วก็เรื่องอัลบั้ม
อ๋อ ค่ะ
เรื่องข่าวด้วยที่บอกว่าควงสาวหล่อ
อืม อ๋อ
อืม
นะคะเข้าโรงแรมเดินช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่นะคะ
ค่ะแต่รุจนี่คือยังไงเขาไม่เล่นละครแน่นอนใช่ไหม
ใช่
เขาแบบเหมือนเขาแบบว่าเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ยืนยัน
จุดยืนมี
อืม
เออว่าเขาแบบไม่
จุดยืน
ค่ะ
ถนัดอะเรื่องละคร
อ๋อ แล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ รุจี้ R U
อืม
J Y ต้องรุจี้นะคะอ่าแล้วก็คือ
อ่า
คือเขาบอกว่ามันมี R R แฟนคลับอยู่แล้วไงเออนะคะตัวย่อเขาคือ
รุจี้
R J
เออ
แล้วก็ R J C R J C
รุ จี้
ก็คือรุดแฟนคลับเออรุดคลับนะคะแต่ถ้าเป็นแบบ
คลับ อืม
R F C ไม่ใช่นะอันนั้นตัวปลอมเขาบอกอ๋อเขามีโค้ด
อ๋อ
อ๋อถ้าอาร์
รหัสของ
เอฟ
อ๋
เขา
ซี นี่ตัว
อ
ใช
ปลอมเอ่อ
เพราะว่ามันเป็น R เดอะซาไงเดี๋ยวมันซ้ำกัน
อ๋
อ๋อต้อง
แต่ถ้าเป็น
อ
รุจจี้
รุทนี่ต้องเป็น R J C
อ่า อ๋
รุจี้
อ๋อ
อ
ครับ
รุจี้ก็แบบเอ๊ะรุจี้มันเหมือนแบบ
จี้จี้เออ
ดีดี
จี
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบ
เซ็กซี่ อะไรอย่างงี้
อ่า
อย่างรุจะไม่มีทางเป็นข่าวถึงจะให้รุจี้รุกี้หรือ
เออ
อ่า
อะไรนะไม่มีทางจริงเพราะภาพลักษณ์เขา
อันนี้พูดถึงใครเหรอคะ
ไม่ใช่
พูดถึงใครเหรอคะไม่เขาก็มีฟงมีแฟนเออ
อืม
อืม
พี่แจ็คเขาชิงรางวัลดาราดาวรุ่ง
อ๋อฟลุก
อืม
ใช่
นะคะจากนั่นแหละ กับพี่โออ่ะ
อืมพรุ่งนี้ก็รักเธอ
เออ พรุ่งนี้มีสายที่จะเยกัน
พรุ่งนี้ก็รักเธอ โอ
อืม
มีข่าวโลมไม่มีจ้าคุณน้องรออยู่นะส่ง
้
เอส เอ็ม มาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ไปดูรุจดีกว่าค่ะไปดูชมหน้าแฟนคลับอายุเจ็ดสิบด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้
ป้าจันนะคะแฟนคลับ
ป้าจันป้าจันไข่น้ำหรือเปล่า
โอ้
ไปดูเลยค่ะสุภรุตเตชะนนท์ค่ะเตชะนนท์
ค่ะ